สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NewVeerachai Podcast ครับ วันนี้เรามีเรื่องที่น่าสนใจมากๆจากหนังสือที่ชื่อว่า Supercommunicators มาเล่าให้ฟังกันครับ หนังสือเล่มนี้จะพาเราสำรวจว่าทำยังไงถึงจะสื่อสารกันได้ดีขึ้น เข้าใจกันมากขึ้น และกลายเป็นคนที่ใครๆก็อยากคุยด้วย หรือที่เราเรียกว่าเป็นนักสื่อสารชั้นยอดนั่นเองครับ ผู้เขียนเริ่มต้นด้วยการชี้ให้เห็นว่าบทสนทนาต่างๆในชีวิตประจำวัน มันมีหลายมิติซ้อนกันอยู่ครับทั้งเรื่องที่เป็นเหตุเป็นผลจับต้องได้ หรือที่เรียกว่าเรื่องงาน และเรื่องที่เกี่ยวกับใจ หรืออารมณ์ความรู้สึก ซึ่งจริงๆแล้วมันมักจะปนๆกันไปหมดเลยครับ กุญแจสำคัญที่ทำให้การสื่อสารของเรามีประสิทธิภาพก็คือ เราต้องพยายามจับให้ได้ก่อนว่า ณ ขณะนั้นเรากำลังคุยกันในโหมดไหน หรืออีกฝ่ายต้องการสื่อสารอะไรกับเรากันแน่ครับ ทีนี้เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้น ผู้เขียนได้แบ่งประเภทของการสนทนาออกเป็น 3 แบบหลักๆด้วยกันครับ แบบแรกเลยคือการคุยเพื่อตัดสินใจ หรือคุยเรื่องงานจริงจัง การสนทนาประเภทนี้จะมุ่งเน้นไปที่การหาทางออกร่วมกัน การประเมินทางเลือกต่างๆที่มีอยู่ หรือการวางแผนเพื่อทำอะไรบางอย่างให้สำเร็จครับ เช่นเวลาเราประชุมทีมเพื่อวางแผนโปรเจกต์ใหม่ หรือคุยกับเพื่อนว่าจะไปเที่ยวไหนกันดีในช่วงวันหยุดยาว หรือแม้แต่การตกลงกันในครอบครัวว่าจะแบ่งงานบ้านกันยังไงดี ทั้งหมดนี้คือการคุยเพื่อนำไปสู่การตัดสินใจและการลงมือทำนั่นเองครับ แบบที่2คือคุยเรื่องของอารมณ์ความรู้สึก การคุยแบบนี้จะเน้นไปที่การสร้างความเข้าใจทางใจ การเยียวยา หรือการสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นครับ อาจจะเป็นการที่เราเล่าเรื่องส่วนตัวที่ประทับใจหรือเสียใจให้ใครสักคนฟัง การแชร์ประสบการณ์ทางอารมณ์ที่เพิ่งเจอมา หรือการแสดงความคิดเห็นส่วนตัวที่มาจากความรู้สึกข้างในจริงๆ การคุยประเภทนี้มีเป้าหมายเพื่อให้เกิดความเข้าใจ ความเห็นอกเห็นใจ และความรู้สึกเชื่อมโยงถึงกันและกันครับ และแบบสุดท้ายครับแบบที่3คือคุยเรื่องสังคมและตัวตน การสนทนาแบบนี้จะเกี่ยวข้องกับการทำความเข้าใจว่าตัวเรานั้นอยู่จุดไหนของสังคมหรือกลุ่มต่างๆที่เราเป็นส่วนหนึ่งอยู่ และยังช่วยให้เรามองเห็นภาพลักษณ์ของตัวเองและคนรอบข้างได้ชัดเจนขึ้นด้วยครับ มันรวมไปถึงเรื่องความสัมพันธ์ในการทำงาน การวางตัวในกลุ่มเพื่อน หรือการเข้าใจบทบาทของเราในครอบครัว การคุยแบบนี้ช่วยให้เรารู้ว่าเราเป็นใครในสายตาคนอื่น และคนอื่นเป็นใครในสายตาของเราครับ การที่เราแยกแยะได้ว่าบทสนทนาณตอนนั้นมันเป็นแบบไหนสำคัญมากๆเลยนะครับ เพราะแต่ละคนอาจจะมีเป้าหมายหรือสิ่งที่อยากได้จากการคุยครั้งนั้นที่แตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสถานการณ์และบริบทในตอนนั้น พอเรารู้ทันเราก็จะสามารถปรับวิธีการพูดของเรา ปรับน้ำเสียง หรือเลือกใช้คำถามที่เหมาะสมกับคู่สนทนาได้ดียิ่งขึ้นครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือความเข้าใจที่มากขึ้น ความขัดแย้งที่น้อยลง และความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนั่นเองครับ คนที่เป็น Supercommunicator หรือนักสื่อสารชั้นยอด เขาจะเก่งเรื่องการอ่านเกม อ่านบรรยากาศ และจับสัญญาณจากคู่สนทนาได้ไวมากว่าอีกฝ่ายกำลังอยู่ในโหมดไหน หรืออยากคุยเรื่องอะไร แล้วเขาก็จะปรับสไตล์การสื่อสารของตัวเองให้สอดคล้องกันได้อย่างลื่นไหลครับ นอกจากเรื่องของประเภทบทสนทนาแล้ว ผู้เขียนยังชี้ให้เห็นอีกประเด็นที่น่าสนใจมากครับ นั่นคือการสนทนามันไม่ใช่แค่การแลกเปลี่ยนข้อมูลกันแบบตรงไปตรงมาเท่านั้น แต่มันยังมีการต่อรองหรือการปรับจูนความเข้าใจ ความต้องการ และความคาดหวังกันอยู่ตลอดเวลาครับ เราทุกคนต่างพยายามทำความเข้าใจว่าอีกฝ่ายต้องการอะไรจริงๆ และพยายามหาจุดร่วมที่ทั้งสองฝ่ายจะตกลงกันได้ เป้าหมายที่แท้จริงของการสนทนาที่ดี จึงไม่ใช่การเอาชนะคะคานอะไรกัน หรือการทำให้ความคิดของตัวเองเป็นฝ่ายถูกเสมอไป แต่คือการสร้างความเข้าใจร่วมกัน และการหาทางเดินหน้าร่วมกันให้ได้ต่างหากครับ เครื่องมือหนึ่งที่ทรงพลังมากในการสร้างความเข้าใจนี้ก็คือการตั้งคำถามครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคำถามที่กระตุ้นให้คนตอบได้เล่าเรื่องของตัวเองออกมาอย่างละเอียด หรือที่เรียกว่าคำถามปลายเปิดนั่นเองครับ คำถามเหล่านี้จะช่วยให้เรามองเห็นสิ่งที่อยู่ลึกลงไปมากกว่าแค่ข้อมูลผิวเผิน เช่นแรงจูงใจที่แท้จริงของคนคนนั้นคืออะไร ค่านิยมที่เขายึดถือคืออะไร หรือประสบการณ์ส่วนตัวอะไรบ้างที่หล่อหลอมให้เขามีความคิดแบบนี้ การที่เราถามคำถามที่ชวนให้เขาแชร์ความเชื่อส่วนตัว หรือเรื่องราวในอดีต มันเป็นการส่งสัญญาณว่าเราสนใจในตัวตนของเขาจริงๆนะครับ และมันยังช่วยเปิดประตูให้เขาไว้ใจและอยากจะแชร์มุมมองของเขามากขึ้น ทำให้คนอื่นๆที่ร่วมวงสนทนา รู้สึกว่าความคิดความเห็นของพวกเขาได้รับการรับฟังและมีคุณค่าจริงๆครับ อีกเรื่องหนึ่งที่ผู้เขียนเน้นย้ำและเป็นหัวใจสำคัญของการสื่อสารเลยก็คือเรื่องของอารมณ์ครับ หลายครั้งที่อารมณ์และความรู้สึกมีอิทธิพลต่อการพูดคุยของเรามากกว่าถ้อยคำที่เราเลือกใช้ซะอีก อารมณ์เป็นเหมือนพลังที่มองไม่เห็นแต่สามารถสร้างสะพานแห่งความเข้าใจ หรือในทางกลับกันก็สามารถสร้างกำแพงที่หนาทึบขึ้นมาขวางกั้นได้ทันทีเลยครับ ไม่ว่าเราจะตระหนักรู้หรือไม่ก็ตาม อารมณ์มันไหลเวียนและส่งผลต่อบรรยากาศในการสนทนาของเราอยู่เสมอ เพื่อนๆเคยรู้สึกไหมครับว่าเวลาอยู่ใกล้ๆคนที่กำลังร่าเริงมีความสุข เราก็พลอยรู้สึกดีมีพลังไปด้วย หรือถ้าวันไหนต้องไปนั่งอยู่ใกล้คนที่กำลังเศร้าหมองอยู่ เราเองก็อาจจะรู้สึกหดหู่หรืออึดอัดตามไปด้วย นั่นแหละครับคือสิ่งที่เรียกว่า emotional contagion หรือถ้าจะแปลเป็นไทยง่ายๆ ก็คืออารมณ์มันติดต่อกันได้ครับ หรือการแพร่กระจายทางอารมณ์นั่นเองครับ ปรากฏการณ์นี้คือการที่เราซึมซับและสะท้อนอารมณ์ของคนรอบข้าง โดยที่เราเองอาจจะไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำ ซึ่งมันสามารถเป็นได้ทั้งเรื่องดี ถ้าอารมณ์ในกลุ่มเป็นไปในทางบวก ก็จะยิ่งส่งเสริมความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น แต่ถ้าเป็นอารมณ์ลบ ก็อาจจะทำให้สถานการณ์ตึงเครียดหรือแย่ลงก็ได้เหมือนกันครับ การที่เรากล้าที่จะเปราะบางและเปิดใจแชร์ความรู้สึกที่แท้จริงของเราออกมาบ้าง มันเป็นเหมือนการเปิดหน้าต่างให้คนอื่นได้มองเห็นคุณค่าที่เรายึดถือ และสิ่งที่เราให้ความสำคัญจริงๆในชีวิตครับ เมื่อเราสามารถสัมผัส เข้าใจ และแชร์ประสบการณ์ทางอารมณ์ร่วมกันได้ บทสนทนาธรรมดาๆมันก็จะถูกยกระดับขึ้น ให้ไปเป็นโอกาสในการสร้างความผูกพันที่ลึกซึ้ง และมีความหมายมากขึ้นได้ครับ ทักษะที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้โดยตรงก็คือเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ หรือที่เราคุ้นหูกันว่า EQ นั่นเองครับ EQ ไม่ใช่แค่การเข้าใจทางอารมณ์นะครับ แต่มันคือความสามารถในการรับรู้ทำความเข้าใจ และตอบสนองต่ออารมณ์ทั้งของตัวเราเองและของผู้อื่นได้อย่างเหมาะสมและสร้างสรรค์ เวลาเราฟังใครพูดไม่ใช่แค่ฟังว่าเขาพูดอะไร แต่ต้องพยายามจับให้ได้ว่าเขารู้สึกยังไง ผ่านน้ำเสียง แววตา หรือท่าทีที่เขาสื่อสารออกมาครับ การที่เราสามารถแสดงออกทางอารมณ์ให้สอดคล้องกับคู่สนทนาได้ หรือบางทีที่เรียกว่า mirroring ครับ หรือการสะท้อนอารมณ์กลับไป จะช่วยยืนยันความรู้สึกของเขาทำให้เขารู้สึกว่าเราเข้าใจและอยู่ข้างๆเขาจริงๆ สิ่งนี้ช่วยเสริมสร้างความเชื่อมโยงและความไว้วางใจระหว่างกันได้ดีมากๆครับ ขนาดองค์กรระดับโลกอย่าง NASA ก็ยังให้ความสำคัญกับ EQ ของทีมงานมากๆ เพราะมองว่าเป็นปัจจัยสำคัญต่อความสำเร็จในการทำงานร่วมกันในภารกิจที่ซับซ้อนและกดดัน หรือในแวดวงธุรกิจการเงิน ถ้าเซลล์หรือฝ่ายขาย ไม่สามารถจับน้ำเสียงที่ลังเลหรือไม่มั่นใจของลูกค้าได้ ก็อาจจะพลาดโอกาสสำคัญทางธุรกิจไปเลยก็ได้ครับ หรือแม้แต่ในวงการบันเทิงอย่างในซีรีส์ดังๆที่เราดูกัน นักแสดงก็ต้องใช้ทักษะทางอารมณ์อย่างสูง ในการถ่ายทอดความรู้สึกของตัวละครออกมา เพื่อให้คนดูสามารถเชื่อมโยงและอินไปกับเรื่องราวได้อย่างรวดเร็วครับ มาถึงหัวข้อสุดท้ายที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ นั่นคือเรื่องของตัวตนทางสังคม ตัวตนทางสังคมในที่นี้หมายถึงกลุ่มต่างๆที่เราสังกัดอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเชื้อชาติ ศาสนา วัฒนธรรม เพศ อาชีพ หรือบทบาทต่างๆที่เราเป็นในสังคม สิ่งเหล่านี้ล้วนมีอิทธิพลอย่างมากต่อวิธีที่เรามองโลก วิธีที่เราตีความสิ่งต่างๆ และแน่นอนว่ารวมถึงวิธีที่เราสื่อสารกับผู้อื่นด้วยครับ เวลาที่เราพูดคุยกันนั้นบ่อยครั้งเรามักจะเล่าเรื่องชีวิตของเรา โดยผูกโยงเข้ากับชุมชนที่เราอยู่ กลุ่มเพื่อนที่เราสนิท หรือพื้นเพความเป็นมาของเรา ซึ่งทำให้แต่ละคนมีมุมมองต่อเรื่องเดียวกันที่แตกต่างกันออกไปได้ครับ มีงานวิจัยหนึ่งที่น่าสนใจมากๆของนักจิตวิทยาที่ชื่อว่าคลอสสตีลครับ ซึ่งเขาศึกษาเรื่อง Stereotype Threat หรือภัยคุกคามจากภาพลักษณ์ของการเหมารวมครับ เขาพบว่าเพียงแค่การรับรู้ว่ามีภาพลักษณ์เหมารวมบางอย่าง เกี่ยวข้องกับกลุ่มของตัวเอง เช่นผู้หญิงไม่เก่งคณิตศาสตร์ หรือกลุ่มชาติพันธุ์บางกลุ่มที่ทำคะแนนสอบได้ไม่ดี ก็สามารถส่งผลกระทบต่อประสิทธิภาพในการทำสิ่งนั้นๆได้จริงๆครับ แม้ว่าบุคคลนั้นจะมีความสามารถและความพร้อมเท่าเทียมกับคนอื่นที่ไม่ได้อยู่ในกลุ่มนั้นก็ตาม บางครั้งการที่เราผูกพันกับกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งมากๆ ก็อาจจะทำให้เรามีแนวโน้มที่จะเข้าข้างคนในกลุ่มตัวเอง และมีอคติและมองคนนอกกลุ่มในแง่ลบได้โดยที่ไม่รู้ตัวครับ หรือในบางสถานการณ์ตัวตนทางสังคมของเราก็อาจจะถูกท้าทายได้ เช่นแพทย์อาจจะเผลอให้สถานะทางอาชีพของตนเอง มีผลกระทบต่อวิธีการพูดคุยหรือปฏิบัติต่อคนไข้ โดยอาจลืมไปว่าคนไข้ก็มีความรู้สึกและต้องการการรับฟังเช่นเดียวกันครับ แล้วทีนี้เราจะรับมือกับการสนทนาในประเด็นที่อาจจะละเอียดอ่อน และเกี่ยวข้องกับตัวตนทางสังคมเหล่านี้ยังไงดี ผู้เขียนได้ให้คำแนะนำที่น่าสนใจไว้หลายอย่างครับ สิ่งสำคัญที่สุดเลยคือการพยายามสร้างพื้นที่ปลอดภัย หรือบรรยากาศที่ทุกคนในวงสนทนารู้สึกว่าได้รับการเคารพ และให้เกียรติอย่างเท่าเทียมกันครับ อาจจะเริ่มจากการตั้งกติการ่วมกันง่ายๆ เช่นเราจะไม่กล่าวโทษกัน จะไม่พูดจาที่ทำให้อีกฝ่ายต้องอับอาย และจะไม่โจมตีกันในเรื่องส่วนตัว การที่เรายอมรับทั้งความเป็นมนุษย์ที่เราทุกคนมีร่วมกัน และในขณะเดียวกันก็เห็นคุณค่าของความหลากหลายในตัวตนของแต่ละคน จะช่วยลดความรู้สึกเหมือนถูกคุกคาม หรือต้องตั้งป้อมป้องกันตัวเองลงได้มากเลยครับ มีเทคนิคหนึ่งที่น่าสนใจคือการกระตุ้นให้คนนึกถึงในแง่มุมที่หลากหลายในตัวตนของตัวเอง เช่นก่อนที่จะให้ผู้หญิงทำข้อสอบคณิตศาสตร์ อาจจะลองให้พวกเธอนึกถึงบทบาทอื่นๆที่ตัวเองภูมิใจครับ เช่นการเป็นนักกีฬา การเป็นศิลปิน หรือการเป็นผู้นำในกิจกรรมต่างๆ ก็พบว่าสามารถช่วยลดผลกระทบจาก Stereotype Threat ได้เหมือนกันครับ การสร้างสภาพแวดล้อมที่ส่งเสริมความเท่าเทียม ความเห็นอกเห็นใจ และความเข้าใจซึ่งกันและกันจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งครับ ยกตัวอย่างบริษัทอย่าง Netflix นะครับที่มีนโยบายส่งเสริมให้พนักงานจากแผนกต่างๆ ได้มีโอกาสพูดคุยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกัน และยังมีการฝึกอบรมผู้บริหารให้รู้จักสร้างบรรยากาศการทำงานที่เปิดกว้าง และโอบรับความหลากหลายทางความคิดครับ เทคนิคพื้นฐานอย่างการใช้คำถามปลายเปิด เพื่อให้ทุกคนได้แสดงความคิดเห็นอย่างเต็มที่ การกล้าที่จะแชร์เรื่องราวหรือประสบการณ์ส่วนตัวบ้างเพื่อสร้างความเชื่อมโยง และการให้คุณค่าพร้อมทั้งนำมุมมองของคนอื่น มาประกอบการพิจารณา จะช่วยสร้างบรรยากาศของความเข้าใจและความผูกพันที่ดีขึ้นได้ครับ หรืออีกอย่างหนึ่งจากในหนังสือก็คือเรื่องราวของทีมฟุตบอลในเมืองคาราคอสประเทศอิรักครับ ที่มีผู้เล่นจากหลากหลายความเชื่อศาสนามารวมตัวกัน การมุ่งเน้นไปที่เป้าหมายร่วมกันในสนามและการทำงานเป็นทีม ก็ช่วยลดกำแพงที่เกิดจากความแตกต่างทางความเชื่อ และสร้างความสามัคคีที่ดีขึ้นมาได้ครับ โดยสรุปแล้วนะครับ การที่เราจะเป็น Supercommunicator หรือนักสื่อสารชั้นยอดได้นั้น มันไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์เพียงอย่างเดียวครับ แต่มันเป็นทักษะที่เราทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาได้ เริ่มจากการทำความเข้าใจว่า บทสนทนามีหลากหลายรูปแบบ และเรากำลังอยู่ในโหมดไหน รู้จักใช้คำถามอย่างชาญฉลาดเพื่อเข้าถึงความต้องการและมุมมองที่แท้จริงของอีกฝ่าย ตระหนักถึงพลังของอารมณ์ทั้งของตัวเราเองและของผู้อื่น และให้ความสำคัญกับมัน รวมถึงเข้าใจว่าตัวตนทางสังคมของเราและคนอื่น มีอิทธิพลต่อการสื่อสารยังไง และสุดท้ายคือการพยายามตั้งใจที่จะสร้างบรรยากาศที่ดีในการพูดคุยกัน ที่ซึ่งทุกคนรู้สึกปลอดภัย ได้รับการรับฟัง และพร้อมที่จะเปิดใจเพื่อสร้างความเข้าใจและความร่วมมือกันในที่สุดครับ ผมหวังว่าเรื่องราวและแง่คิดที่เราได้นำมาฝากกันในวันนี้ จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับ ลองนำหลักการเหล่านี้ไปสังเกตและปรับใช้ในการสื่อสารในชีวิตประจำวันดูนะครับ ผมเชื่อว่ามันจะช่วยให้ความสัมพันธ์ของทุกคนกับคนรอบข้างดีขึ้นได้อย่างแน่นอน สำหรับวันนี้ผมNewVeerachaiต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในหนังสือเล่มถัดไป สวัสดีครับ